สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องบ้านเฮาอินดี้ชาแนล พาท่านผู้ชมมาชมกับ ต้นไม้ มงคลอีกชนิดหนึ่งครับ
กี่ร้อนกี่หนาว
วันนี้ผมพามาชมต้น
กี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสะท้านทุกเส้นทาง
วาสนาเลื้อยหรือกวนอิมพันมือครับ
สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งรางจะแบกไปของความทุกข์ระท
เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากเลยครับ นี่ครับ
ม
นี่คือ
ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา
ต้นที่บ้านจากที่ผมปลูกไว้
รู้ว่าใจข้าที่แสนรื่นรม
ต้นสองต้นครับตอนนี้เขาเลื้อย
ผ่านผู้พังเส
แตกแขนงขยายแผ่ไปทั่วแล้วครับ
สันสุดโทมจะ กลับไปเอาใจ
สามารถทำประดับสวนก็ได้ครับ
ซ่อมแซม
แล้วก็สามารถจะใส่กระถาง หรือปลูกลงดินใต้ต้นไม้ใหญ่เป็น สวนหย่อมก็ได้ครับ นี่ครับ ลักษณะใบเขาจะเป็นใบสีเขียวครับ ก็ปลูกได้กับดินทั่วไปเลยครับ ปลูกง่ายมากครับ แล้วก็จะมี ไหลเขาเป็นต้น ไหลเขาจะออกมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็สามารถหัก ไปปลูกไปชำได้เลยครับ แล้วก็จะมีรากอากาศ นี่ครับ เป็นรากอากาศ
กี่ร้อนกี่หนาว
แตกขึ้นมาก็สามารถ
กี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสะท้านทุกเส้นทาง
ตัดหักไปชำต่อได้เลยครับ
สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งรางจะแบกไปของความทุกข์
ที่บ้านปลูกไว้เพียงหน่อยเดียวนี่ครับ ขยายลามไปทั่วเลยครับ
ระท ม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา
ปลูกได้
รู้ว่าใจข้าที่แสนรื่นรม
แดดทั่วไปนะครับ แดด ร่มลำไรนะครับ
ผ่านผุพังเส
หรือในร่มก็ได้ครับ
สันสุดโทม
นี่ครับ
จะ กลับไปเอาใจ
ชอบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ครับ
ซ่อมแซม
เขาก็จะแตกแขนงไปทั่วเลยครับ ครับสำหรับวันนี้ทางช่องบ้านเฮาอินดี้ก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว มีอะไรให้ติดตามชมก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ